ครับมาเดี๋ยวนี้ก็คือเหตุการณ์ที่พ่อแม่พี่น้องมารวมตัวกันตรงนี้ก็คือหนึ่งนะครับ มีบริษัทหนึ่งนะขอเอ่ยนามชื่อเป็นบริษัท นะครับซึ่งได้ ปล่อยน้ำเสียและก็ส่งกลิ่นเหม็นนะฮะคือประมาณสักประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2นะพดแจงบางวันนี่ทั้งวันนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เลย อดทนบ่ไหวนะครับในเรื่องของได้รับผลกระทบเรื่องของการกินเหม็นเนาะในเมื่อพี่น้องชาวบ้านกลับมารวมตัวเนี่ยจะได้ยื่นหนังสือนะครับไปตั้งอำเภอ จะยื่นหนังสือไปตั้งคุ้มครองผู้บริโภคนะครับของจังหวัดพะเยานะครับพร้อมกันนั่นการส่งไปตั้งสิ่งแวดล้อมนะฮะถ้าหากว่าหนังสือเล่มนี้นะพี่น้องชาวบ้านสัญญากันว่าถ้าหากว่าบ่เป็นไปพี่น้องชาวบ้านจะได้ลุกฮือกันเนี่ยคำข้างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านแม่นก็จะลุกฮือแม่นก็ครับ ครับอันนี้ก็คือความจริงนะที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านความหวังก็คือ บริษัทเนี่ยนะครับเปิ้นได้ปล่อยเขาไปได้ว่าเฮ้ยเปิ้นยุดในการได้อบลำไยบ่ใจครั้งแรกในบริษัทเปิ้นจะอบลำไยแต่ที่เนี่ยนะกิจกรรมของเปิ้นก็ทำไปบ่ได้ให้เปิ้นเลิกโรงงานแต่เพียงว่าขอบริหารการจัดการยาปล่อยน้ำเสียลงน้ำแหวนนะครับเนี่ยฮือกลิ่นกระทบนะครับเหม็นพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่ได้ตัวนี้ล่มป่วยกันเยอะนะฮะฉะนั้นลองมาพอแต่ครับถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งนะครับประมาณ5 ทุ่มตี 1ตี 2อันอย่างมุนี้ไปนะครับจะมีผลกระทบตรงนี้นะผมก็ขอฝากไปยังหน่วยงานนะฮะส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะทุกส่วนนะถ้าบ่ได้ตรงนี้พี่น้องชาวบ้านเปิ้นว่าเปิ้นก็จะลุกฮือเสียงตึงฮือก็จะมันเดี๋ยวเปิ้นจะเมารถนะครับไปปุ้นไปสำนักนายกไปถึงนายกรัฐมนตรีนะพี่น้องชาวบ้านนั่นก็ครับ ครับจะเป็นลักษณะจะนี่ครับฉะนั้นก็ขอฝากไว้ตัวให้ผมไม่ได้มาว่าคนเดียวเพียงนะพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเปิดมาร้องเรียนตรงนี้นะจะได้ก็ขอฝากไว้ตัวครับขอบคุณครับ